ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็แน่นอนนะจากเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับที่แมนยูตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยแพ้ต่อแอตเลติโกมาดริดไป0-1คาบ้านผมนี่รอดูนะคือตี 3นี่กะว่าจะขึ้นไปนอนดูข้างบนบ้านนะดูโทรศัพท์เอาไงจะได้แบบรวดลับไปเหี่ยเอียนะครับผมดูไปได้สัก10 นาทีไอ้เหี้ยกูหลับ <laughs> ตื่นมาแม่งแพ้ไอ้เหี้ยเปิดแล้ววันนี้สำหรับหน้าร้านออฟตัสไอเทสแลบที่สยามซอย 5 มาพร้อมโปรแกรมวัดสายตาที่พัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของไทยดูแลลูกตาของท่านด้วยผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือสุดทันสมัยส่วนใครที่ไม่สะดวกเข้าไปก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับใครที่ต้องการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 IDM ล้วนรับดึงนักเตะขายยากบริการส่งกิฟต์ราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อออนไลน์ปลอดภัย 100% ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับมี ID ROV รับเติม Free Fire Fantasy Town ราคาถูกด้วยนะร้านโรช็อปบริการเกม Roblox รับกด game pass map Blox Fruits map King Legacy และ map Shindo และ map อื่นๆและทุก map รับเติม Robux ไก่ตัน60 บาทและยังมีบริการอื่นอีกมากมายใครสนใจติดต่อที่ลิงก์ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลุยเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมมาใหม่นะฮะมาตั้งแต่เมื่อวานละหมอไปกิจกรรมแนวนี้แล้วอ่ะแบบว่ากดแล้วก็สุ่มได้รางวัลใช่ไหมโอ้ทำไมมันกากๆไงไม่รู้วะดูดิอ๋ออันนี้เป็นลุ้นอ๋อ108เหรอ108ได้อยู่นะลุ้นแบบฟานเพอร์ซี่ลูนี่อะเดี๋ยแสดงว่าดีสุดนะครับลุ้นบวก8นี่ยากอะ stat 93นี่ของกากนะครับแล้วแม่งลุ้นอีกนะ5 ถึง 8ด้วยนะคือแบบโอ้และนี่ก็แบบ เท่าไหร่ดีวันนี้เต็มที่เนี่ย1,000 เหรียญ10,000 บาทอีกแล้ววะเยี่ย10,000 บาททุกกิจกรรมเลยวะก็ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้ก็10,000 บาทไปเลยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมนะขอกดไลค์คนละ10,000ไลค์ได้ไหมคนละ10,000ไลค์ไม่ได้ไอ้เหี้ยคนละ10,000ไลค์นี่มือหงิกพอดีนะแต่ขอไปก็ไม่กดอยู่ดีอะนะท่านผู้ชมคือคลิปที่แล้วอ่ะเป็นคลิปที่ผมสู้ชีวิตแลกเปลี่ยนอ่ะเป็นคลิปที่ผมไม่อยากทำอ่ะแลกเปลี่ยนทำทีมกับบ๊อบบี้อ่ะผมสู้ชีวิตเหี้ยเป็นคนสู้ชีวิตอ่ะแต่แม่งชีวิตเสือกสู้กูกลับไง โอ้ติดมาแรงด้วยนะยอดไลค์ยอดวิวน้อยแต่ติดมาแรงนะคือ YouTube เขาเห็นคุณค่าไงแต่คนดูแม่งไม่เห็นคุณค่าไลค์ไม่ยอมกดเลยกูปวดหัวว่าเฮ้ยกูไม่แลกละไอ้เหี้ยกูกลับละไอ้สัตว์เป็นคลิปเลยกูไม่เล่นละกูเลิกทำคลิปละกูงอนกูเลิกละนะไม่ต้องปวดหัวด้วยกูไม่เติมละกูเลิกดีกว่าไปละเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย มากูมาละเฮียกูไปเยี่ยวมานะคลิปนี้ก็กดไลค์ให้หน่อยผมสาแบบยอมเสียเงินหมื่นแล้วก็กดให้หน่อยแล้วกันอยากได้ฟันเพอร์ซี่อ่ะไม่เคยลองนะฟันเพอร์ซี่เนี่ยได้ข่าวว่าก็ไม่เท่าไหร่นะฟันเพอร์ซี่เนี่ยโอเค แลกเปลี่ยนฮะ ท่านผู้ชม10,000 บาทนะ <laughs> เสียดายอยู่นะ1,000 เหรียญ นะครับผม จัดไป Day 2นะ Day 2ไม่ได้เล่น Day 1นะครับเพราะว่าขี้เกียจนะครับไปสู้ชีวิตมาไปเช็คของไงไปเช็คของว่าบ้านกูของหายวะคนตัดต่อบ้านผมนี่ก็เงินเดือนไม่ถึง 30,000 หรอกนะครับผมแต่ก็เกือบนะก็ไปเช็คบ้านไงคนตัดต่อก็ถามว่าเอ้ยพี่เช็คอะไรวะไม่ไว้ใจกันเหรออะไรเงี้ย <laughs> กูก็แค่ดูเฉยๆกูไปได้ยินข่าวคราวมาอะไรอย่างนี้อันนี้ต้องล่าไอ้ตั๋วนี่ใช่ไหมต้อง test นะว่ารูปแบบที่1กับรูปแบบที่2อันไหนได้ตั๋วเยอะเริ่มที่รูปแบบที่1 100 ครั้งขอตั๋วสัก800ตั๋ว ได้ไหมโอ้โห6ตั๋วเหรอเฮ้ยน้อยไปปะ100 ครั้งคือไม่คิดว่าจะได้เยอะนะแต่มันน้อยไปปะวะ6ตั๋วนี่ไม่ได้สักใบนะเอาจริงมันจะกระจายอยู่นะผมว่าต้องกดไปให้หมดก่อนวะ วิอันนี้มา3โอเคผมอยากได้นี่แหละ แล้วก็รูปแบบที่2นะครับจริงๆต้องมาสัก10ขึ้นน่ะไอ้เหี้ยถ้ามา6เท่ากันนี่กูงึดเลยนะท่านผู้ชมนะมีไอคอน108ข้างในนะอันนี้มีไอคอนเฉยๆลุ้นบวก8อันนี้บวก8นะฮะมันไม่มาอยู่แล้วนะ200เหรียญนะครับผมขอสัก10ตัวขึ้นโอ้ย19เลยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชม <laughs> ต้องตบมือแล้วครับนี่ไง โอ้โหมึงจะลองตบมืออย่างเดียวไม่ได้นะน้องเราจะลองทีละ10เหรียญไหมคิดว่ามันจะถึง19มันไม่ถึงอยู่แล้วนะเพราะว่ากดแค่10ทีอ่ะถูกปะเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะเดี๋ยวขอเคลียร์อันนี้ก่อนอันนี้ทีละ3ก่อนโอเคเอานี่ให้เต็มนะ เอานี่เต็มโอเคแล้วก็กด5ไป อุ้ยมาอีกแล้วโอ้โหมาเต็มเลยโอ้ยแบบนี้ชอบอ่ะชอบอ่ะไอคอนมาบ่อย นะครับผมโอ้ยแบบนี้เลวันเดอะบอยก็อันนี้เดี๋ยวเลวันเดอะบอยก็ออกยับยับราคาก็น่าจะถูกโคตรๆแล้วนะ อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ยอมให้กูแล้วว่ะโอ้กูต้องกลับไปสู้ชีวิตแล้วไม่อยากสู้ชีวิตแล้วนะโอเคเต็มแล้ว อยากได้อันนี้แหละขอเยอะๆเลยอะเอาแบบเยอะสุดๆอะอันอื่นไม่ต้องมากูก็ไม่โกรธนะลองทีละ10ลองนะลองทีละ10แล้วต้องลองให้ครบนะฮะอุ้ยมาสี่เอาไอ้เหี้ยเอากดทีละ10แม่งเยอะกว่าปะเนี่ย อ๋อ1 1 1ไอ้เหี้ยกูตกใจ ก็ว่ามันเยอะแปลกๆอุ้ย3รวมแล้วเหรอ8แล้วนะไอ้สัตว์กดไป3ทีมัน10ทีไม่ใช่หรอ โอ้โหกดทีละ10ได้เยอะกว่าปะวะ ขาดอีก80เหรียญนะฮะเดี๋ยวลองกดรูปแบบที่1สัก10ที มา1มา2เฮ้ยรูปแบบที่2ดีกว่าป่ะรูปแบบที่1แม่งกากสัตว์เลยว่ะ โอเคกดได้อีก2นะฮะเดี๋ยวมานับดูนะเอา4เอา1เอากดทีละน้อยๆแม่งได้เยอะกว่าเยอะเลยว่ะ ไอ้สัตว์ <laughs> โอเคกูรู้เรื่องแล้วใครเล่นก็กดทีละ10พอนะครับผมเชื่อผมเดี๋ยวกดไอ้นี่ให้หมดเลยนะ เดี๋ยวเคลียร์ตั๋วกัน เราต้องเคลียร์ตั๋วให้สิ้นซาก อันตรงกลางนี่มาสักอันหรือยังเนี่ยน่าจะยังนะ โอเคครบแล้ว มาตรงกลางนี่กูไม่หวังแล้วบวก5ออกแค่นั้นแหละ ได้กี่ใบแล้วโคตรเยอะแล้วนะ โอ้โหผมว่าอันนี้ดีกว่ารูปแบบที่2ทีละ10แม่งแจ่มสุดละ นะฮะมา2มา1มา1มา3มา1เฮ้ยทีละ4หายไปไหนวะ อ๋อเฮียไม่มาละ แม่งหลอกกูละ เอามา1เอาไม่มาไอ้เฮียเหลือ13เลทรอบนี้แม่งแรนดอมแปลกๆเหมือนกันนะตอนนี้คือไม่รู้แล้ววะว่าอะไรแม่ง ได้แม่งไม่ได้แล้ววะกด200น่าจะคุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มหรือว่าอีกสักทีรูปแบบที่2 100ครั้งอีกสักรอบย้ำแค้น22มันแล้วแต่วะแต่รูปแบบที่2ไว้ก่อนนะอันนี้คือไม่สามารถฟันธงได้ปะว่าอะไรแม่งแจ่มกว่าอะไรวะท่านผู้ชมนะ เป็นกิจกรรมที่ฟันธงไม่ได้จริง เดี๋ยวเปิดตังค์ก่อนนะตังค์เหลือ 2,000 นะตังค์ไม่มีแล้วนะท่านผู้ชมในไอดีเนี่ยหมดแล้ว นะอุ้ย 20,000 เลยเหรอ เท่าไหร่ได้อีก10,000โอ้ตังค์ได้เยอะเหมือนกันเนี่ย เท่าไหร่โอ้อีก 12,000เฮ้ยตังค์เยอะป่ะ เท่าไหร่วะเนี่ย1,000โอเคไม่น่ามีอะไรละ โอ้โหได้ 50,000 ล้านเลยเหรอเยอะได้ตังค์เยอะสัตว์เลยว่ะ <laughs> โอเคอยู่นะ 50,000 ล้านนี่แป๊บเดียวแหละนาทีเดียวไม่หมดละคลิกเดียวอะโอ้โหนี่ได้มา10 ใบเลยเหรอโอ้แม่งแจ่มว่ะโอ้แจ่มโหนี่90 ใบเลยเหรออันนี้มีลุ้นอยู่นะเอาจริงเนี่ยเผลอๆนี่ปอสโคปันเพอร์ซี่อะไรได้อยู่นะส่งดาวไม่ได้เหรอรวยแล้วครับรวยแล้วตอนแรกส่งได้แหละแต่แบบไม่อยากรวยไปมากกว่านี้แล้วอะท่านผู้ชม โอ้โหส่งมาทีเป็นแสนเป็นล้านดาวเงี้ยคือปกติแม่งตังก็ใช้ไม่ทันอยู่แล้วอะไม่มีที่เก็บว่ะเอาไปฝากธนาคารธนาคารก็รับประกันแค่ล้านเดียวอะเกินล้านก็คือไม่รับประกันก็เลยไปขุดหลุมฝังไว้หลังบ้านนะครับผมใครอยากได้ก็มาลองขุดหาดู ฝังไว้อยู่ประมาณ75 ล้านยูโรอ่ะอันนี้คือ9ใบที่อันนี้ป่ะขอแบบเลวานเดอร์บอยมาสักตัวละใบ2ใบพอป่ะ ไม่รู้ให้ป่ะนะกดเทีย9นะ ปัวแม่งแดกหมดนะเฮ้ยเลวานเฮ้ยเลวานโอ้โหไม่กว่าจะได้ ตอนนี้ราคาเหลือเท่าไหร่โอ้ 8,000 โอ้ 8,000 โอ้เปิดได้ตอน 8,000 ตอน 3-4 หมื่นเปิดไม่ได้นี่เดอะบอยมาแล้วนี่ไงโอ้โหมาคินยอสมาอีก3ฮาเคมี่เนี่ยเจ้าจินโญ่เนี่ยดิอาร์ตเนี่ยโอ้โหมาตัวละไปเลยเป็นไงของก็คือได้อะตอนแพงๆไม่ออกอะเพราะแบบเกินการอะไรเงี้ยถ้าเป็นมาให้โอ้โหนึกว่ากูจะให้อภัยเหรอให้อภัยแค่ 15.25% พอเย็บแมม กูขึ้นเปิดนี่เลย20 UCL เนี่ยเป็นไงปีใหม่สุดมัน20เท่าไหร่21ไม่เหรอหรือว่า22 UCL เนี่ยฮะกูถามจริงแค่20มา โอ้โหโอเวอร์ออแพงสุดนี่เนม่านะเนม่าเท่าไหร่บวก8อุ้ย 240,000 เลยเหรอออกปะวะนี่โฟเดนก็น่าจะแพงนะ stat เท่ากันน่าจะพอๆน่ะอุ้ย 160,000เลยเหรอโอ้โหถูกกว่าเกือบแสนเนม่าไม่ออกหรอก มาเออกูจะรีบๆเปิดนะกูจะได้ไปนอนต่อหรือกูง่วง นะครับผมเพื่อทีมนี้อะไรวะเนี่ย โอ้โหมาฮะกองหน้าเลยกองหน้า112เลยเหรอโอ้โหก็ได้อยู่นะ เอนเนสซีรีอ่ะโอ้เอนเนสซีรีนะฮะศูนย์หน้าชาวโมร็อกโกใช่ไหมต่อไปครับเปิดอะไรดีโอ้นี่45ชิ้นเลยเฮ้ยเอา2อันนี้ไว้สักคลิปหรือไหมเปิดเคลียร์มันต้องมีเวลาเยอะๆเลยว่ะท่านผู้ชมโอ้โหนี่อีก23ตัวเลยเหรอโอ้เก็บไว้คลิปดีกว่าว่ะจะได้คุ้มๆป่ะเปิดแม่งหมดแม่งก็ผลกดไลค์แม่งน้อยเนี่ย นะ พี่แบบช้ำช้ำอะ ช้ำอะนะครับผมเบอร์9ใครวะเนี่ยกองหน้าสเปนเปรโด โอ้โห ให้มาบวก3ไอสัตว์ อันนี้คือใบดีสุดเลยนะเนี่ย ลิเบลี่ซิลิกู แผนคลิปที่แล้วทำผมขึ้น Challenger ขอบคุณครับมันขึ้นหมดแหละไอ้ใครเล่นแผนนั้นอะ แผน meta ไงไม่รู้จักแผน meta ไปอยู่ไหนมาวะเนี่ยเขาใช้แผนนี้กันทั้งเซิร์ฟอ่ะน้องวะเนี่ยฮัลโหลทุกทีที่กูเล่นแผนมั่วซั่วเนี่ยเพราะว่ากูแบบอินดี้ไงกูอินดี้ นะอีก7ใบไปเปิดไปท่านผู้ชมมันไม่ได้อะไรแล้วเฮ้ยต้องอีเลนก้าใช่ไหมอีเลนก้าเกือบลืมเหมือนกันเนี่ยชอลเลดิเล่คลิปที่แล้วไม่เอาไปแลกอะไรเงี้ยแม่งลืมดู <laughs> ไม่เอาละแล้วก็ลูกจาเวออสใช่ไหมลูกจาเวออสแล้วก็ที่เหลือก็เรียง stat ไปแล้วกันนะคลิปที่แล้วแม่งโคตรโง่อะเอาชอลเลดิเล่ไปแลกไอ้เหี้ยกองแช่งแม่งสะใจชักดิ้นชักงออะแบบชื่นชอบอะแล้วก็ส่งคอมเมนต์มาเยอะเย้ยดักทางอะแบบพี่เอาชอลเลดิเล่ไปแลกเอ้ย อะไรเงี้ย มีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอวะนะกูถามหน่อยนะกูว่าพวกมึงบ้าเลย นะครับผมอ่ะไปโอ้แมนยูแต่วิ่งไม่ได้ว่ะ แม็กโทบวก5ผมไม่เอาไอ้เหี้ยลงมาทำพี่อะไรเมื่อคืนก็ไม่น่ามาเลย มาติดนะจะลงตั้งแต่นาทีที่1โอ้วิ่งหมดเลยไหมเทนอเล็กซานเดอร์ไม่เอาดิ เดินดิพี่เดิน ขอร้อง โอ้วิ่งเอาเลย ไอ้ตอนที่แบบอยากให้ได้ตัวกากมันก็วิ่งดีเหลือเกิน ตั้งแต่108 109ไง โอ้วิ่งอีกแล้ว โอ้โบสบิทเอ้ยตัวนี้ดีนะใช้ได้นะ ตัวนี้ใช้ได้ครับ ใครมีลองเล่นบวก5ดู ผมว่ามันต้องมีคนติดใจอะ โบสวิทอะ โอ้โหแม่งเดินเดินหน่อยเฮ้ยเดินหน่อยเฮ้ยคนร้องกูยกมือไหว้แล้วพี่ เดินหน่อยโอ้พี่ เฮ้ยตัวนี้ โอ้ตัวนี้ตอนนั้นตีบวก5ติดนะขายไป 10,000 M นะขายออกแล้วนะตัวนี้ดีนะเดี๋ยวนี้ดี เดี๋ยวได้มาอีกตัวขายอีก <laughs> ขายอีกอะขายหมดอะเก็บไว้พี่อะไรโอ้แม่งวิ่งหมดเลยปะไอ้นี่มาซ้ำด้วยเนี่ย โอ้โหอันนี้อุ้ยอันนี้ร้อยชื่ออ่ะอีเลนก้าอีกตัวหนึ่งก็ลูกจาเบออสอดีตศูนย์หน้าฟีฟ่า3ที่เราแบบว่าถ้าใครไม่มีคือแบบสู้คนอื่นไม่ได้ตัวเฮียเนี่ยลูกจาเบออสเนี่ยอันนี้เป็นลูกชายเขานะลูกชายที่เกิดจากอสุจิตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของจาเบออสนะคิดดูท่านผู้ชมจาเบออสแข็งแกร่งแค่ไหนอ่ะอันนี้คืออสุจิตัวที่ทรงพลังที่สุดนะครับผมจาเบออสกูยิ่งพูดยิ่งดูเฮียนะขอโทษนะครับพี่ขอโทษด้วยพี่นี่นะผมไม่ตั้งใจจะทำให้พี่ดูแย่นะพี่แต่มัน <laughs> กูไม่พูดอะไรเฮียกูสงสารว่ะ สัตว์ ยิ่งพูดยิ่งเฮียนะ ท่านผู้ชม มาโอ้โหไม่ใช่แล้วอเล็กซิสอ่ะ โอ้อเล็กซิส ช่วงนี้นี่เล่นหนักนะอเล็กซิสนะได้ข่าวว่าช่วงนี้นี่เล่นหนักมากๆเลยนะ ไปพอละนะครับผมโอ้โหนี่ได้มาใบเดียวเหรอจริงปะเนี่ย10,000ได้ใบเดียวว่ะดูดิปีก็ไม่ได้แบบดีเด่นะอ๋อมันบวก6ถึงบวก8เหรออ๋อโคราชเหรอโคราชเหรอไม่ใช่อันนี้เหรอ จริงป่ะ อันนี้ไม่ใช่การ์ดสูงสุดสุดเทพสุดปังเหรอ โอ้ได้โกด้วยป่ะโอ้โหปีนี้บวก6ด้วยป่ะเอาบวก6มาเลยป่ะให้มันสุดๆไป โอ้ถ้าเป็นให้บวก8โอ้เป็นโกอ่ะไอ้เหี้ยปีก็ไม่ได้แบบแจ่มเลยอ่ะโอ้โห แม่งเอ้ยเอาแล้วอันไหนอ่ะไอ้บวก8นั้นนะอันนี้หรออ๋อได้มา3โอ้นี่กากกว่าอันเมื่อกี้กะ อันนี้มันบวก5ถึงบวก8นะอันเมื่อกี้บวก6ไง โอ้โหนี่แย่กว่านะแต่ก็ได้มา3ใบก็ยัง เฮ้ยโอ้ยโหนึกว่าปี UCL ไม่ใช่ว่ะ โอ้แบ็ค สัตว์โอ้โหบวก7เฮ้ย100 กว่าล้านเหรอบวก7บวก8ก็โคตรถูกเลยนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้บวก8ราคาแม่งบักอ่ะโอ้โหดูดิปีมาแต่ละอัน แต่เนี่ยโอ้โหถ้าไม่ใช่เลวานนี่คือจบละบวก8ฮะ ไปซ้ายนะครับผมเดี๋ยวบัดนี้ ไป ลุยเลย อันซุง ฝรั่งเศส กองกลางลาบิโอโอ้โหบวก7อันนี้คือใบที่ออกยากที่สุดของกิจกรรมนะอันนี้ได้มา10ใบนะฮะท่านผู้ชมนะลุ้น22 TY ผมว่า The Boy อะไรเงี้ยน่าจะออกเยอะนะ The Boy เลวาน คิดว่านะผมรู้สึกว่า ถ้าไอคอนอังกฤษแลมพาร์ดวะใบแรกโอ้โห 5,000ต่อไปครับ ใบ2โอ้โหผิวดำเบอร์10เซดอฟ มัน stat เท่าไหร่วะโรบินฟันเบอร์ซี่อ่ะท่านผู้ชม กูกดไปอีกสักใบดิ ไม่ไหววะ โอ้ซีดอฟไปแล้วอ่ะวีล่า มาเกด้วยไม่ใช่วีล่า โอ้โห ท่านผู้ชม เกินไปเปล่าวะ ร้องไห้นะ นึกว่าวีล่า มาเก โอ้ หวังเยอะเกินไปอ่ะ
I want to die.
การเนี่ย ขอดูอีกสักใบดิ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเลยว่ะ เบอร์8อังกฤษโอ้พี่เจิด มาอยู่กับพี่แฟรงค์เหรอครับ โอ้พี่ ผมร้องไห้แล้ว ไม่ กูสู้ชีวิต แต่ชีวิตยังเสียกสู้กลับ เลอบัง เลอบัง โอ้ ไม่กอด ก็ถามจริงเหรอวะ พวกมึงรู้จักโรบินฟานเพอร์ซี่ไหม ไม่ก็เวนรูนี่ อังกฤษแล้ววะ ลินิเกอร์ โอ้โห ออกกระจายกันทั่วกันเลย ไอ้เหี้ย เหมือนกูได้เกลือทุกยี่ห้อเลย ฮัลโหล มึงให้ของดีๆกูหน่อยดิ
No.
พี่ ขอร้อง เบอร์10แล้วไม่ใช่ด้วยเดลปิโล มาทุกยี่ห้อเลย ไม่ว่าจะเป็นเกลือปรุงทิพย์เกลือหิมาลายัน เกลือทุกอย่าง โอ้ เจ็บช้ำมาเลยเนี่ย อีกใบดิ พี่ ครับ พี่ครับ โอ้มาแล้วไอ้เหี้ย ช่วงนี้เอเวอร์ตันก็สู้ๆนะพี่นะ ไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วกด2 ใบสุดท้ายไปเลย ไอ้สัตว์ กูขอร้องแล้วว่ะโอ้มาเกแล้ว โอ้มาเกจริงด้วยกูพูดเผื่อพี่ราชจะมา ไอ้สัตว์ โอ้โห ร้องไห้เลยโอ้มาเกเบิล มาเกเบิล กูยังเจ็บไม่พอใช่ไหม แค่นี้ยังไม่พอใช่ไหม สุดไปปะวะฮัลโหล <laughs> นะ เปิดไปให้หมด นะครับผม มา เชลซีกองเต้จังหวะนี้ขอบวกเอ้ยมันบวก8ไปเลยนี่หว่าเป็นไงโอ้โหแล้วทำไมไม่เอา21มาวะเนี่ยมึงให้20จะมะเขืออะไรปะอ๋อมันเป็น20 19แล้วก็ LH นะฮะปีใหม่มาแม่งเสือกไม่แจกไปแจกปีอะไรไม่รู้ เหลือไอคอน2ใบสุดท้ายนะครับผมอันนี้ลุ้นเพอร์ซี่ได้อยู่นะไม่รู้จะมาวะนะท่านผู้ชม โอเคเอางี้ดีกว่าในเมื่อผมสำเร็จปราณตะวันทั้ง13รูปแบบแล้วเนี่ยนะหลายคนอาจจะคิดว่าทันจิโร่เป็นคนที่ปราบมุสันได้สำเร็จนะซึ่งก็ไม่ผิดนะแต่ว่าทันจิโร่ถ้าไม่มีผมเนี่ยก็ไม่สามารถปราบมุสันได้เพราะว่าคนที่สอนปราณตะวันทั้ง13กระบวนท่าให้ทันจิโร่นั้นเนี่ยก็คือกูนี่เองนะครับผมท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยปราณตะวันรูปแบบที่13นะฮะปราณตะวันต่อเนื่องโคตรปาดเปลืองเลยครับทันจิโร่นะครับผมไป โรบี้ฟาเบอร์ซี่ไหมกูหน่อยครับแต่วันนี้ ยังไงเบอร์4บาซินโอ้โหไม่ใช่ละ
Live for the chase, life is a race. I'm out of space, I'ma get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing.
ไปแล้ว กูไปเลย กูไปเลยกูเขินกูใช้ปานตะวันกูได้ตัวโคตรกาก นะครับผมใช้ปานตะวันได้ตัวโคตรกากเฮ้ยชื่อกาก้าเหรอกาก้าโอ้ยผมไม่ใช้เหี้ยอะไรเลยแบบว่ากาก้าเหรอก็ได้อยู่นะ ราคาดีอยู่ครับ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ นะครับผมเป็นไง โอ้โห
Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like.
ใช้ปานตะวันได้ตัวโคตรกาก กดไปเลยนี่คือปกติแล้วใบนี้จะต้องได้แบบชาบีเฮนเดสอะไรเทือกๆนั้นนะท่านผู้ชมนะนี่ได้คาก้ามาถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่อง อยู่นะขายแล้ว
Been down and I'ma get it right.
โหไม่มีคนขาย นะไม่มีคนขายเลยก็จัดไปเลยสูงสุดนะท่านผู้ชมตัวนี้ไม่ใช่แบบขี้ๆนะเป็นตัวที่หาได้ยากยิ่งนะครับได้มาก็สามารถขายทำกำไรได้ชิวๆ
Never really know when you're gonna go. Why you gotta put another foot in front of yours? Bury them toes, carry them close. I was never one to care about mementos. I was like froze, now I'm on fire. Give me that smoke, but I can't get high. We do the most, here to inspire. Doing what I'm supposed, but I can't get tired. Run for your life, every night. Seeing the dark, blind by the light. I got the spark, I got the pipes. All of my arts coming to life. Had to face my fears while I chase my peers that I found my spot. About time that I found myself, I've been out here walking that walk. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. First off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like.